นี้
หมดแล้ว
จะตกเป็นของใคร
หมดแล้ว
สี่เพลงค่ะ มีสี่เพลงเท่านั้น
กวน
เพื่อไม่ให้เกิดความเหลื่อมล้ำต่ำสูง กรุณาออกมาจับลูกบอลก่อน
ใครจับก่อน
ใครจับก็จับไป ใครจับก็จับไปกล่องลูกบอลค่ะกล่องลูกบอล
จับลูกบอลเฉยๆเลือด
ลูกบอลคนละลูก
เอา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 
โอ้ยแล้วมันจะออกมา
ล้วงมันเอามือออกมาได้ไหมนั่น
รูมันมีอยู่แค่นั้นน่ะ
ฉันไม่ชอบสีแดง
โอเร
เอาเข้าไปเอาเข้าไปนั่นแหละเหมือนเหมือนลิงที่มัน
เหมือนลิงอยู่ในหม้อเออ
เออลิงล้วงลูกมะพร้าว
ทำไมมันเหลือ
พี่เต๋าไง พี่เต๋าไง พี่เต๋าอีกลูกอ่ะ
มันหมายหมายเลขนี้มีความหมายยังไง
เอาเยอะหมายเลขนี้มีความหมายยังไง หมายเลขนี้มีความหมายตามลำดับที่จะล้วงลงไป เลือกโจทย์และท่อน ไม่ต้องมีการมาเลือกวีไหนหยิบก่อนหยิบหลังใครได้เบอร์หนึ่งหยิบก่อนเลยค่ะ
อ้าวแปดแล้วจะแย่งกันทำไมเนี่ย
ก็นั่นแหละสินะโอ้ยส่วนบนว่ะ
แย่งทำไมเนี่ยฉัน
เสร็จแล้วเนี่ยได้เพลงไหน ท่อนไหนไปเขียนค่ะใจเย็นๆลูกเอาทีละคนทีละคน
เหมือนจับเหมือนจับฉลากเข้ามหนึ่ง
ได้เพลงอะไรลูกพี่ต้น
กวนตานาเมร่า
ท่อน
สุกิยากิ
ท่อน
บี
บีอ่ะทีละคนลูกเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งจับให้เขียนทีละคน อ่าน้องต้น ควรทาราเมล่าเขียนไปเลยค่ะ
ของผมครับ
เดี๋ยวลูกอย่าเพิ่งจับ อย่าเพิ่งจับ
สุกี้ยากิเหรออ่านว่าสุกี้ยากิหรือเปล่า
อย่าเพิ่งจับนะที่เหลือ เขียนไปว่า โอเคท่อนนี้แพรวาได้เพลง
สุกิยากิค่ะ
สุกิยากิท่อน
ท่อนเอค่ะ
โอเค ของพี่ต้นเอาไปก่อน กวนทาราเมล่าโอเคค่ะ
ฉันได้ได้กับ
อ่าสุกิยากิเอาละค่ะ แพรวาเอาภาษาญี่ปุ่นไป
เออเออคุณค่ะ
อยากได้ซุกี้ยากี้อ่ะ
ต้องทาปากแค่นี้นะคะ
คาบุกิเหรอ
เฮ้ยอยากลองกวนเต้น
เบอร์สามเอาไปได้แล้วถอยไปก่อนลูก ได้แล้วถอยไปก่อน
ปึ๊บ
ลองกวนเต้นลงเต้น
แปลว่าไปแกะเอง
กวนทาราเมล่าท่อน
ท่อน
ท่อนเอ
อยู่ด้วยกันนี่ว่า
อ่า
มันร้องไงพี่
ก็เขียนไป
ไม่รู้จักฉันไม่รู้จัก
เอาเขียนเจมส์เขียนกระดานลูก
เพลงจีนแล้วกันปูงจริง
เพลงนี้ทำนองพอซุกี้ยากี้อ่ะ
ไข่เต่าเปาวุ้นจิ้นชอบกินไข่เต่า เออใช้ใช้ได้
รวมฉันเจ้าชอบเล่นปอกเด้ง
อันนี้ลูกเจมส์
ขอบคุณครับ
อ่าคนต่อไปค่ะ
ชอบ
คาชาเอาลูกบอลลงไปเลยลูก
ก็ยากกว่าญี่ปุ่นก็ยากกว่าญี่ปุ่น
โอ้ยฉันไม่มีสิทธิ์เลือก
ดีแล้ว ดีแล้ว
ไม่ใช่พี่ว่าไม่ใช่
ได้อะไรอ่ะ ได้อะไรอ่ะ
มาคาเรนา ท่อน
เอครับนี่ไงนี่ไงไอ้คน
โอเค
ใครได้ซุกี้ยากิแบบแพ้ว่าง
เดี๋ยวก็รู้
เพลงนี้มันร้องไงนะตาเมล่า
อ้าวคนต่อไปอ้าวประชามาเอาเนื้อไปลูก
ขี้เกียจจริงๆพี่กระชา
สุกี้ครับ
อ้าว
คุณพระ
สุกี้ยากิพอมากอ่ะ
สุกี้ยากิท่อน
ท่อนบีครับ
ท่อนบีมาเอาไปเฟรมแพรวา
ของเรามีสองคน
โอ้โห
จีนแน่นอน
โอ้ภาษาญี่ปุ่น
กี่คนละ
สบายเลย
สบายบ้านเกิดใช่ไหมลูก
แม่คนที่อะไรอ่ะ
ผมบีครับบี
โอ้ยฉันถามว่า
อ่ะคนต่อไป
หนึ่งสองสามสี่ห้า
โอ้ย
ไปแน่โอ้ยเพลงจีนแน่เลยอ่ะเสียเขียวนี้จ้ะเป๊ะเอ้ยพี่จอยเรียนจีนมา มีสาม
เออพี่ได้สินจีนนี่หว่า
จีนอ่ะ
พี่จอยได้อะไรลูก
ได้ซินยวนยัง
อ๋อ
เตี๋ยหมูเตี๋ยหมู
เฮ้ยพี่พออ่านออก
คุณพระ
อูเอ
ภาษาไทยยังอ่านไม่ออก
เอง
อันนี้ตก
เรียนศิลป์จีนมา
อันนี้
จอยเรียนภาษาจีนมาเหรอลูก
ค่ะ
โอ้
คืออาจารย์ไปหมดแล้วค่ะ อุ้ยได้กับพี่จอย
ซินยวน
ได้เพลงเดียว
ได้เพลงเดียวกัน
แกนี่นะพูดจาไม่ระวัง
ใครได้เพลงกับแปดแล้วกับแปดแล้วพี่จับไปซินหยวนยางหู
เออเขียนด้วยแล้วล่ะพี่ได้ท่อนเอ
แค่เอกับบีค่ะ
อย่ามาหวังพึ่งกันเลย
เฮ้ยต้องมีคนนึง
อ่ะมาเอาเนื้อเพลงไปลูก
มีคนนึง
ปาบุญจีน
ใครอ่ะ
อ่ะพี่จอย
จ๋ากินไข่เตา
เอาเอาให้จริงด้วยนะ
ให้จริง
ภาษาจีนญี่ปุ่นนี่ชัดมาก
แค่เหรอ
พี่แพรวได้อะไรลูก
จะบอกว่าเราต้องแกะเนื้อเพลงกันเองนะ
โอเค แกะเองสิคะ
เรียนเรื่องอะไรสักอย่างนะอ่านไม่ออกแล้ว
ใช้หูให้มากๆลูก
จริงป่ะคะเนี่ย
นี่เคยเรียนแต่เรียนเป็นแบบภาษานั่น
พี่ยากินะสบายเลยร้องได้แล้ว
พิงยินอ่ะเออ
มันก็สบายเกินไปไงลูก
รู้แต่เมโลดี้แต่เนื้อไม่รู้ รู้แต่ภาษาอังกฤษอ่ะ
อ้าว หมดหรือยังอ่ะ
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้ว
ลินได้อะไรอ่ะ
ได้ได้เพลงเดียวพี่พชา
อ่า
ท่อนท่อนด้วยเขียนท่อนด้วยท่อนไหน
มาคารีน่ามีใครได้บ้าง
ลินกับ
หลินกับอาชา แล้วได้เนื้อไปยังลูก
ได้แล้วครับ
ตาหน้าเมเหรอ
สองสองสอง
นี่หรือเปล่าคะสองอันทำไมมีสามอันนี้ลูกอ่ะ
โอ้มีหลังอีก
ถูกค่ะ อ่า ไหนหันป้ายมาให้ครูหน่อยคะ อ่ะงี้ เดี๋ยวจะสรุปอย่างนี้ ใครได้เพลงเดียวกันไปยืนอยู่ด้วยกัน ใครได้เพลงเดียวกันไปยืนด้วยกัน โอเค เพลงโจทย์เพลงที่หนึ่งสุกิยากิเป็นของใครคะ
แพรวาเฟรมค่ะ
แพรวาเฟรมสุกิยากิโอเค แล้วก็ใครได้เพลงซินหยวนหูเตี๋ยม่ง
ไม่ได้สามคนเหรอ
แพรวจอย เต๋า พี่ต้นกับพี่เจมส์กวนตาเมลา โอเค แล้วก็คชากับหลินได้
มาคาเรนา
มาคาเรนาโอเค
บาเซโลนา
โอเค
บาเซโลนา
เมื่อไหร่อ่ะ
โอเค นั่นก็คือเพลงโจทย์ที่เป็นเพลงนานาชาติ
ยังไม่หมดแน่
เดี๋ยวจะหาว่าครูใจร้าย
พอแล้วเหรอ
อ่ะเปาบุญจิ้นเอาไปลูก
ใช่ว่าแล้วคุณอยากไม่ใจร้ายขนาดนั้นหรอก
เอาไปลูกสามคน อ่ะสุกิยากิเอาไปลูก
อ่านยาก
แต่สุกิยากิเนี่ย เป็นภาษาอังกฤษอยู่ดี ก็ต้องไปแกะ
ใช่ไหมนั่นแหละชื่อเพลงมันคือชื่อไอ้บรรทัดแรกอะลูก
ถ้าเนื้อจะยาว
อูเออะไรนะ
พี่ต้นคำนี้อ่านว่าอะไร
อูเอนิ
อ่ะไปนั่งรวมกันและยังไม่ต้องสนใจเรื่องตรงตรงนี้
อูเอนี้ อ่านอยู่
อ่ะฟังเงียบเงียบ